ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผมหมอผีคนเดิม ในวันนี้ก็คลิปสไตล์ไม่ค่อยดักเท่าไหร่ทุกคนแต่ก็ยังคงเป็นคลิปดักนั่นแหละ ก็กะว่าจะวิ่งไปด้วยแล้วก็วิ่งหาลายจุดดักไปประมาณนี้คนหาทำเลแบบลายวิ่งของศัตรูอะไรประมาณนี้นะก็มีคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่บอกว่าผมดักด้วยปืนไรเฟิลมาเยอะแล้วอยากให้ลองดักด้วยปืนกลมือบ้างทุกคนวันนี้ก็เอาเป็นปืน MP5 มาส่วนสไตล์การแต่งปืนก็เป็นเก็บเสียงแม็ก50แล้วก็ท้ายเล็กที่สามารถพับได้แล้วก็เป็น scope เล็กนะแล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยโหมด 30,000 คึกคักนะ ปกติเล่น 80,000 ก็ไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ลองเปลี่ยนมาเล่นในโหมด8ในโหมด 30,000 กันบ้างทุกคนเป็นโหมดดูโอเหมือนเดิมยังไม่ได้ไปโหมด4นะโหมด4ก็น่าจะต้องรอโหมดดูโอหมดก่อนโอเคก็ก่อนรับชมคลิปนี้แบบเต็มระบบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสไตล์การเล่นของวันนี้กันทุกคนว่าจะออกกันได้ซักเท่าไหร่ไปรับชมกันเลยดีกว่า ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มผมขอแนะนำร้าน Red Potion รับเติมเกมบริการเติมเกมยอดฮิตเติมไวปลอดภัยราคาสุดคุ้มรวมเกมเด็ดเกมดังครบทุกเกมฮิตและสามารถเลือกเติมด้วยตัวเองแบบง่ายๆเพียงแค่สมัครบัญชีเลือกเกมและแพ็กเกจชำระเงินรอรับยอดไม่ต้องรอนานและปลอดภัยการันตีความปลอดภัยด้วยรีวิวจากลูกค้าที่พึงพอใจมากกว่า 2,000 รายการ บริการร้านเติมเกม Race Potion เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ตี 5 ยาวไปจนถึงตี 2 ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด 24 ชั่วโมงอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ มาอยู่กันในเกมแรกกันทุกคนในเกมนี้เนี่ยผมกดผิดมาแล้วก็เอาเป็นปืนเล็กมานั่นแหละแต่ไม่เป็นไรทุกคนในรอบนี้ก็ลงเป็นพื้นที่ไร่ปกตินะ ไหนๆก็กดผิดมาแล้วเดี๋ยวเราลองดักดูในพื้นที่ไร่ปกติกันโดยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ไร่จะมีพวกตีพ่อค้าหรือว่าพวกขนของอะไรประมาณนี้แหละ โอเคน็อกตาย โอ้โหเกือบ โดยปกติแล้วหมดปกติทุกคนมันจะมีแบบ เขาเรียกพ่อค้าไหมหรือว่านักเทรดของอะไรประมาณนี้แหละที่ว่าเอาพวกกระเป๋าใหญ่ๆมาแล้วก็วิ่งออกอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็อาจจะมีพวกเซตใหญ่ๆวิ่งมาปลดยุทธภัณฑ์อะไรพวกนี้แหละเผื่อว่าเราจะดักทางออกได้ทุกคนสำหรับเกมแรกก็เดี๋ยวลองดู เหมือนว่ายังมีเพื่อนเขาอีกตัวทุกคนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมยิงไปยังน็อกเดี๋ยวลองวิ่งหาดู แต่ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะวิ่งไปไกลละ ผมมาทีม4ไงแล้วก็กดโซโล่มาเพราะมันเป็นโหมดธรรมดา กะจะเล่นโหมดไล่ 30,000 นี่แหละแต่ว่ากดผิดมาไม่เป็นไร เจออะไรบางอย่างทุกคน ยี่ปืนนี้โคตรนิ่งบอกเลย ยิงขาโคตรดีด้วยราคาก็ถูกเอาไว้แบบเป็นหนูเซ็ตประหยัดได้ ปืนไหลเหมือนจะเป็นปืนสายข่าวนะ มาเดี๋ยวเราดักตี้ออกกันเลยดีกว่าทุกคนเผื่อว่าดวงเราดีจะมีพวก ตีปอขาตีที่ว่าเขาขนของมาวิ่งออกเพราะตรงนี้จุดออกมันอยู่ใกล้ไงเขาน่าจะวิ่งออกใกล้ ส่วนกระสุนที่ผมเอามาก็เป็นกระสุน3นะเน้นแบบยิงขากับยิงตัว เกมนี้ก็รอจนเหลือ26นาทีทุกคนตอนนี้ก็มีเสียงเท้าวิ่งมา1เสียง เรียบร้อยทุกคนแตกไอ้หมอนี่ขนของมาปะเนี่ย เหมือนจะมาแค่ตัวเดียวพอยิงขาไปก็คือล้มเลย โอ้โห เหมือนว่าในรอบนี้เนี่ยผมวิ่งมาหลังจากที่เคลียร์ของอะไรเสร็จ เหมือนจะได้ยินเสียงคนเขายิงกันในโกดังทุกคน แต่11นาทีแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกตัวแฝงอะไรประมาณนี้แหละแต่ก็ไม่แน่นะบางทีอาจจะมีพวกเป็นคนที่เหลือๆอยู่ ถ้าว่างๆนี่มาดักได้นะมาดักในโหมดปกติอ่ะ เราพ่อค้านักเทรดของเขาจะวิ่งขนของม่วงแล้วก็มาออกกัน หรือดีไม่ดีก็อาจจะซื้อพวกผ่าตัดใหญ่มาแล้วก็วิ่งออกอะไรประมาณนี้นะ อันนั้นมันเป็นตัวแฝงที่นอนตายอยู่ เรียบร้อยทุกคนว่าละ มาเดี๋ยวเคลียร์ของออกเลยดีกว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละตัวแฝงเราก็พยายามยิงนะบางตัวมันก็มีปืนดีๆให้ อย่างเช่นตัวนี้ทุกคน M4A1 แล้วก็ MP5 ไปเดี๋ยวเราวิ่งออกเลยดีกว่าในเกมนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ10 นาที ต้องระวังเหล่าตัวแฝงให้ดี วิ่งถึงทางออกยังปลอดภัยทุกคน ส่วนมูลค่าในรอบนี้ที่ออกมาได้ก็160,000มาอยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้ก็มาอยู่ในโหมดดูโอ 30,000 ละเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 30,000 เนี่ยจะมีอะไรดีๆให้เราได้ยิงกลับหน้าล็อบบี้บ้างนะ เดี๋ยวผมจะลองมาดักดูตรงนี้ก่อนเผื่อจะมีตี้วิ่งมา หาจุดดักไม่ได้ทุกคนก็เนินตรงเนินนี้นี่แหละ เหมือนโกดังจะมีเสียงเท้าข้างหน้าซากหอประตูแดงก็มี โอ้โหบอท หลังจากที่ผมนอนรอไปสักพักใหญ่ๆทุกคนจนเหลือ16 นาทีก็เงียบมากอะก็เลยตัดสินใจวิ่งทางสายกลางเดี๋ยวเราจะวิ่งสวนออกเลยเพื่อนเราก็อยู่คอกม้า เหมือนจะได้ยินเสียงบนปืนใหญ่นะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเอ้ย อันนี้น่าจะเป็นคน เป็นสไนเก็บเสียงฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็นโมซิน2 ตัวด้วย เดี๋ยวรอดักเขาดูทุกคน ผ่านไปไม่นานทุกคนตอนนี้เขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ ฟังจากเสียงก็น่าจะเป็นโมซิน เรียบร้อย เล็กตัวข้างบน แต่เซ็ตไม่ได้ใหญ่นะอย่างว่าแหละ30,000เกือบตายแดงเถือกเลย เดี๋ยวลองมาดูทุกคน 30,000 FC เขาบอกว่าเจอแต่เซตดีๆมันใกล้จะ re season แล้วไงบางคนก็ลงมาปั๊ม rank มาดูตัวแรกกันตัวนี้ก็เป็นโมซินกับ AK เกราะ3น่าจะเป็นเซต elite นั่นแหละที่เอามาเล่นนะ ส่วนตัวที่2ผมยิงน่าจะหล่นอยู่ข้างล่างนี่เจอละ ตอนนี้เหมือนจะเป็น AK เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น M110 กับ AK อะไร MK AK 102ทุกคน คิดว่าเป็นแฝงช่างมัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเซต elite เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งออกเลยดีกว่าเวลาก็เหลือไม่เยอะละ มาจ่ายทางออกกันทุกคน หมด 30,000 คนไม่ค่อยดักทางออกกันนะถ้าว่า 80,000 นี่น่ากลัว มูลค่าในรอบนี้ที่ผมออกมาได้ก็ 140,000 อยู่กันในเกมต่อไปทุกคนในเกมนี้ก็มาเกิดตรงโกดังบน ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามสไตล์เดิมทุกคนฉีดหลอดแดงแล้วก็ยัดแก้ปวดเดี๋ยวเราวิ่งยาวเลย ในเกมนี้เนี่ยผมกะว่าจะวิ่งมาดักตรงกำแพง ผมว่าจะวิ่งมาดักตรงกำแพงตรงนี้ผมเคยทำคลิปดักไปแล้วทุกคน มันสามารถดักตีที่ว่าวิ่งมาจากบ้านพักได้นะ เป็นมุมดีด้วยเพราะว่าคนปกติแล้วเขาไม่ค่อยเช็คเหลี่ยมนี้กัน เรียบร้อยเพื่อนร่วมตีของเรา ในรอบนี้เนี่ยผมก็นั่งรออยู่พักใหญ่ๆทุกคนตีจากบ้านพักก็วิ่งมาละเดี๋ยวเรารอเขาเลยแล้วกัน โอ้เหมือนจะมี2ตี้ชนกันทุกคนในตอนนี้นะ เราก็รอเป็นมือที่3ได้เลย มันจะมีตี้ จากสายกลางกับตี้บ้านพักบวกกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะรอให้เขาตีกันให้เสร็จแล้วก็รอเป็นมือที่3โหมดดูโอมันดักง่ายอยู่แล้วทุกคนไม่เหมือนโหมด4โหมด4นี่โห ยิงไป2ตัวก็เหลืออีก2แต่ถ้าโหมดดูโอเรายิงตายไปตัวหนึ่งก็เหลือแค่ตัวเดียว ค่อยกระดิบทุกคนค่อยๆกระดิบ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเซตใหญ่หรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ฟังเสียงอยู่มันจะมีเสียง MK14 เก็บเสียงด้วยผมไม่ชัวร์ว่าเป็นในไหม เหมือนตอนนี้เขาจะตีกันเงียบแล้วคนน่าจะอยู่ในช่วงกำลังเคลียร์ของ มันเหลืออยู่ไม่กี่ตัวทุกคนผมไม่รู้นะว่าเหลืออยู่กี่ตัวแต่ว่า ได้ยินเสียงล่าสุดตอนนี้แค่ตัวเดียว น่าจะกำลังวิ่งไล่เก็บของอยู่ เรียบร้อยไนท์แตกผมว่าแล้วทุกคน MK14 โอ้โหเซ็ตอย่างใหญ่นี่ไงหมด 30,000 ติดยุทธปะเนี่ยโอ้โหไนท์ติดยุทธ เหมือนว่าจะยังมีเพื่อนเขาเหลืออยู่ตัวหนึ่งทุกคนเป็นปืนไอสกา แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันแอบอยู่ไหน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ของตัวเซตใหญ่นี้แล้วก็ออกเลยดีกว่าทุกคนผมไม่กล้าอยู่ต่อ เราได้ไนท์ติดยุทธด้วยทุกคนเราต้องรีบเคลียร์ของแล้วก็รีบออกเลย มันเหลือสกาอยู่ตัวหนึ่งทุกคนผมไม่กล้าเคลียร์ของต่อนะเราออกเลยดีกว่า แต่ว่าไนท์ไม่ติดยุทธอะน่าจะวิ่งได้อยู่เพราะว่าเซตใหญ่ไง รอบนี้ก็จ่ายทางออกเลยทุกคนส่วนมูลค่าในรอบนี้ที่ผมออกมาได้ก็ 1.6 ล้าน ไนท์นอนไม่หลับแน่คืนนี้เป็นไนท์ติดยุทธด้วยไง ยิงมาได้ตัวเดียว MP5 โอ้โห ดวงโคตรดี มาอยู่ในเกมต่อไปเกมนี้ก็มาเกิดตรงเขาเรียกอะไรนะริมน้ำริมทะเลสาบทะเลเทียม มา ยัดหลอดแดงยัดแก้ปวดแล้วก็วิ่งยาว เดี๋ยวผมว่าจะวิ่งไปแคมป์ตรงคอกม้าแล้วกัน เหมือนจะยังไม่มีตี้เข้าด้วยทุกคนเดี๋ยวเราเคลียร์บอทเสร็จแล้วก็ หาดักกันแถวนี้ดีกว่า เหมือนว่าตี้ตอนนี้น่าจะเป็นตี้บ้านพักมาทุกคน เฮ้ยของแดงอียา ไปเดี๋ยวเราไปดักยิงตี้ปืนใหญ่กันดีกว่า บ้านพักมันน่าจะมาปืนใหญ่แล้วแหละ G3 ป่ะผมไม่แน่ใจฟังจากเสียงน่าจะใช่ เหมือนเขาวิ่งลายกลางทุกคนวิ่งกลางถนน เดี๋ยวรอแถวนี้ดีกว่า3ชั้นก็มี บอดบ้านยาตะโกนนะทุกคน ตรงนี้มีเสียง LL นะตรงไอ้รถบัสเมื่อกี้มีอยู่เสียงหนึ่งหลุดมา เหมือนว่าจะมีตัววิ่งขึ้นคอกไปละตัวหนึ่ง โอ้ไม่โดนสักเม็ด เหมือนว่าตอนนี้คอกม้ามีตี้อื่นเข้าด้วยทุกคน
It's done.
เอาตาย สองตีกำลังตีกันอยู่ เรียบร้อยแตกน่าจะหมดเกือบตายเหมือนกัน ขอนี่ไง G3 ที่ผมได้ยินตรงสายกลางเมื่อกี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นปืน MDR ทุกคนคู่เลยเก็บมา เดี๋ยวเราเคลียร์ของตรงนี้เสร็จเราออกเลยมือที่3หวานเจี๊ยบ ตัวนี้ก็เป็น M16 ลูกรักทุกคนแต่ว่า M16 เราไม่เก็บนะเราเก็บแค่ของแต่งก็พอ ไปทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งออกเลยดีกว่าตรงนี้เหมือนจะมีอีเวนต์บอทเกิดด้วยไง ตอนแรกผมมายังไม่มี ขอเคลียร์กระสุนปืนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะวิ่งกันยาวละ น่าจะไม่มีตัวดักอะไรข้างหน้าในรอบนี้ก็หลังจากที่เคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยผมก็วิ่งออกยาวเลย ได้ MDR มา2กระบอกถือว่าปืนดีเซ็ตไม่ดีก็เถอะมูลค่าในรอบนี้ก็ออกมาได้ 300,000 อยู่กันในเกมต่อไปเกมนี้ก็มาเกิดบ้านแดงหรือว่าถนนหลวง เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉีดยาแดงแล้วก็วิ่งยาวเหมือนเดิมทุกคน ต้องระวังตีโกดังกับ3ชั้นแล้วก็บ้านกลางบ้านพักดิ แต่ว่าบ้านพักไม่มีก็วิ่งยาว ตรงโกดังนี้ก็ยังไม่มีที่เข้าทุกคนน่าจะยังอยู่โกดังบนหรือไม่ก็ไอโกดังสินค้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะมี เพราะว่าบอทตรงนี้มันยังไม่โดนเคลียร์ เดี๋ยวผมจะมาดักแถวนี้แล้วกันถ้าว่าเขาวิ่งขึ้น3ชั้นยังไงผมก็น่าจะดักยิงได้ ถ้าวิ่งกลางหนุนผมก็ดักยิงได้เหมือนกัน ส่วนบอทก็เลี้ยงเอาไว้ก่อนนะ หลังจากที่ผมนั่งรออยู่ได้ไม่นานทุกคนมีหนึ่งตัววิ่งมากลางหนุนตัวหนึ่ง น็อก น็อกปะน็อกหรือตายน่าจะน็อก โอเค กลับที่เดิม ดักเสร็จกลับมาอยู่ที่เดิม โอ้โหมีเสียงเช็คระเบิดด้วย เพื่อนเรายังอยู่อุ่นใจได้นะ น่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อนมัน เดี๋ยวเรานอนรอต่อเลยทุกคนในรอบนี้ผมก็นอนจนเหลือ9นาทีสุดท้ายทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนร่วมตี้ของเขาเริ่มจะเคลียร์บอทแล้วก็วิ่งออกแล้ว เหมือนจะเป็นปืนเก็บเสียงนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนอะไร เนี่ย ไม่ใช่ M110 นะถ้า M110 มันเป็นอีกเสียงหนึ่ง แล้วเขาวิ่งเขาไม่เคลียร์ของของเพื่อนด้วยไง โอ้เสียงกด save ว่ะ หมอนี่กด save ก่อนออกด้วยแบบนี้ก็หวานทุกคนเดี๋ยวเรารอดักยิงขาเลย แล้วก็เรียบร้อยหนุ่ม ถ้ามันวิ่งออกนี่คือ เอ้ยมันก็ออกทางเดียวกับเรานี่หว่า เป๋าโคตรใหญ่โอ้โหเซ็ต เคลียร์ของยาวๆเลยทุกคนอันนี้ SVD กระเป๋าใหญ่ด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่วิ่งเลยทุกคนมันเซ็ตใหญ่นี่เอง แต่เหมือนว่ามันจะไปยิงใครมาได้ด้วยไม่รู้นะน่าจะเป็นตีเกิดน่าจะบวกกับตีเกิดแน่เลย แล้วก็เก็บของเสร็จไม่กล้าวิ่ง แล้วเขากด save ไว้ให้เราด้วยทุกคนมาของแดง โอเครู้เรื่องไปเหลืออีกศพหนึ่งเราเคลียร์ศพนี้แล้วก็วิ่งออกเลยไม่น่าจะมีใครดักแล้วแหละเหลือ5นาทีละ ผมก็ต้องรีบเหมือนกันนะไม่งั้นเดี๋ยวจะวิ่งไม่ทัน เรียบร้อยน้ำหนักเกินวิ่งไม่ออก ต้องทิ้งหลีกออกว่ะ น้ำหนัก71โอเคไปวิ่งยาว เกมนี้ก็จ่ายทางออกเหมือนเดิมทุกคนไม่น่าจะมีคนดักแล้วแหละเพราะว่าเงียบมากละเหลือ2นาทีถ้าว่ามันดักอีกก็ให้มันไปแต่อย่างที่บอกนะว่าหมด 30,000 คนมันไม่ค่อยดักทางออกกัน และมูลค่าในรอบนี้ที่ผมออกมาได้ก็ 400,000 ค่ามาได้ทั้งหมด 2 ตัว เซตใหญ่ทุกคนเซตยังใหญ่เลย อันนี้ตัวแรกก็เซตไม่ได้ใหญ่นะ แต่ก็ของได้อยู่ ส่วนตัวนี้บอกเลยว่าหัวโดเรมอนทุกคนเซตเบิ่มๆ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับ EP นี้นะก็วิ่งไปบ้างดักไปบ้างก็ตามสไตล์ทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยว EP ต่อไปก็น่าจะเป็นซีซั่นที่ 9 แล้ว หรือไม่ก็ยังคงค้างอยู่ในซีซั่นที่ 8 ก็รอชม ไป วันนี้ผมก็ขอตัวก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่